ก็กลายเป็นภาพถ่ายที่ถูกขุดมาแชร์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนนี้แม้ว่าภาพนี้นะคะ จะถูกถ่ายขึ้นเมื่อประมาณ 8 ปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับภาพของพระเอกดังเฉินเจ๋อหยวนนะคะ ในช่วงที่เดบิวต์เป็นนักแสดงใหม่ๆ ในตอนนั้น และก็ยังไม่มีคนรู้จักเยอะ เจ้าตัวได้ออกไปถือป้ายที่เขียนข้อความว่า Kiss ซึ่งก็เป็นภาพของสองสาวที่โพสต์ภาพคู่กับเจ๋อหยวน เธอไม่ได้เป็นแฟนคลับค่ะ และตอนนี้นะคะ ทั้งสองสาวได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง ลงโซเชียล พร้อมทั้งบอกว่าตกใจมาก ชายหนุ่มที่เธอถ่ายรูปด้วยนั้น คือดาราดัง และรู้สึกว่าเจ๋อหยวนหล่อกว่าคนทั่วไปค่ะสำหรับเฉินเจ๋อหยวนก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีซีรีส์เรื่องแอบรักให้เธอรู้ ประกบคู่กับนางเอกเจ้าลู่ซือนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็โด่งดังไปทั่วทั้งเอเชียค่ะ เพื่อนๆก็ไปหาติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ